ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเคคอนแฮนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปลง raid วาเลนไทน์นะครับ เซตที่ผมจะไปลงก็มีโกโจนะครับ โกโจเอาขึ้นไหลนะครับ แล้วก็เลียวโกะ แล้วก็คูลเลอร์นะครับ หนวดดำไอจังสปีดนะครับ ส่วน off ก็ใส่ตามนี้เลยนะครับผม off ใส่ตามนี้เลย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับผม ไป โอเคครับผม ก่อนอื่นก็วาง speed wagon ก่อนนะครับ วาง speed ก่อน อ่า ผมแนะนำให้ให้เป็น off สคริปต์นะครับ ไม่ใช่ auto นะครับ เป็น off นะฮะ off เราเราเล่น off ตลอดเลยนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพเงินอีกคันหนึ่งแล้วก็วางคูลเลอร์นะฮะ เราจะไปกันแบบช้าๆนะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มอนมันเดินมาใกล้ถึงก่อนนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้มอนมันใกล้ถึงครับ แล้วเราก็จะ buff เงินนะฮะ คูลเลอร์ต้องวางให้ตรงมุมนะฮะ คูลเลอร์ โอเค อัพ speed เลยครับ คูลเลอร์วางตรงนี้นะฮะ มุมนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราวางคูลเลอร์อีกทีตรงนี้ฮะ มุม มุมนี้นะฮะ วางมุม มุมไหนนะฮะ ดูมุมดีๆนะครับ วางมุมไหน เดี๋ยวมันต้อง อ่า เดี๋ยวมันต้องเข้าบ้านหนึ่งตัวนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไปบ้าน บ้าน บ้าน บ้านไม่แตกนะฮะ เก็บตัววางอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค วางเลยครับผม ต่อไปก็กด อ่า คูณสองเลยครับผม นี่ครับ บ้านมันจะเหลือประมาณนี้ครับ ผมลงมาหลายรอบแล้ว บ้านก็จะเหลือประมาณนี้ตลอดครับ แล้วก็กดคูณสามไปเลยครับผม แล้วก็เราจะวางตามมุมนี้นะครับ มุมมุมเนี้ย วางให้ครบแปดตัวเลยครับผม นี่ครับ วางไป วางไป มุมนี้นะฮะ โอเค วางให้ครบแปดตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะวาง wave สองเราเราจะวางแค่สี่ตัวก่อนครับ แล้วเราก็ฟาร์มเงินนะฮะ เดี๋ยว wave สามเราจะวางเพิ่มอีกสี่ตัวนะฮะ ฟาร์มเงินไปครับ ฟาร์มเงินไป เดี๋ยววางไอ้จังตรงนี้นะครับ ไอ้จังวางตรงนี้นะ โอเค buff ไอจังเลยครับผม แล้วก็วางเพิ่มครับ วางเพิ่มอีกสี่ตัวนะฮะ วางมุมในนี้นะฮะ เนี่ย เพิ่มอีกสี่ตัว โอเค แล้วก็ฟาร์มเงินต่อเลยครับผม ไม่ต้องรีบนะครับ เราต้องฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะฮะ ผมจะเป็น speed แล้ว speed แล้วกันครับผม โอเค อัพ อัพ speed นะครับ ตังเหลือก็อัพไอครับผม ต้องอัพเงินให้ทันนะครับ โอเค ต่อไปเราจะอัพ อ่า cooler สองตัวนะครับ อัพสองขั้นนะฮะ หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้อีกตัวครับ หนึ่ง สอง ตังเหลือก็อัพ อ่า speed กับไอไอจังเลยครับผม ถ้าตังเหลือ เราจะไปกันอย่างช้าๆนะครับ โอเค อัพ speed เลย เราจะเน้นเน้นเน้นอัพ speed นะครับ แล้วพอพอตังเหลือก็ไปอัพไอจังต่อได้ครับ แต่เราเราจะเน้นอัพ speed ครับ ผมลงมาผมลงมาสามตาแล้ว ผ่านครับ แต่ว่าเลือดป้อมก็อยู่ประมาณนี้ตลอดเลย อาจจะมีแบบว่าหลุดบ้างนิดหน่อยครับ คือถ้าเราวางผิดผิดมุมนี่คือ มันก็บานแตกเลย ต้องวางให้ให้ถูกมุมนะฮะ ต้นต้นเกมวางให้ตรงมุมตรงเนี้ยครับมุมเนี้ยมุมเล็กๆเนี่ย โอเค ตังเหลืออัพอัพไอจังเลยครับผม ต่อไป wave เดี๋ยว wave อ่า wave เจ็ดนะครับ เราต้องอัพ cooler ให้ตันหนึ่งตัวนะฮะ wave เจ็ด โอเค ตอนนี้ก็ อัพเงินไปก่อนครับ เดี๋ยวกดเยสไปเลยนะครับผม กดเยสไปเลย โอเค โอเค เดี๋ยวเรากดเยสอีกทีนะครับ แล้วก็อัพ cooler ให้ตันหนึ่งตัวนะครับ wave เจ็ด ถ้าใครไม่ทันก็กดคูณหนึ่งก่อนก็ได้ โอเค cooler ต้องตันหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับผม แล้วก็คูณสามต่อเลยครับผม อัพตัวเงินต่อเลย หนวดดำเราจะไปวางตอน wave สิบสามนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังให้คูลเลอร์ฟาร์มเงินไปไปก่อนครับ อย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกดเย็นนะครับ นี่ครับ up speed ไปก่อน แล้วก็ แล้วก็มาอัพ อ่า ไอจังต่อครับผม ไปกันแบบช้าๆครับ อันนี้สำหรับลงคนเดียวนะฮะ ใครที่ไม่มีตัวเลนเซอร์นะครับ ไอตัว ไอตัวหอกก็ใช้เซตนี้ลงได้เหมือนกันครับ โอเค อัพไปเลย พอถึงตรงนี้แล้วมันจะอัพไอ้นี่ไม่ได้นะครับ เงินเราก็กดเย่ไปเลยครับผม แล้วก็ฟาร์มต่อ ฟาร์มเงินต่อ เดี๋ยว wave สิบเราจะอัพคูลเลอร์ให้ตันอีกหนึ่งตัวนะครับ wave สิบกดเย่ไปเลยครับผม อันนี้ อันนี้ยังเพิ่งกดนะฮะ รออัพไอไอจังเราเราค่อยกดนะฮะ รออัพไอจังเราค่อยกดนะฮะ โอเค กดเลยครับผม อัพคูลเลอร์ให้ตันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ตรงที่เราเคยอัพไว้เนี่ย โอเค ที่เหลือก็มาอัพ speed ต่อครับผม กดเย่ไปเลยครับผม เดี๋ยว wave สิบสองเราจะวางเลียวโกะนะฮะ wave wave สิบสอง จะวางเลียวโกะ กดเย่ไปเลยครับผม เลียวโกะวางตรงนี้นะครับ นี่นี่ใกล้ๆไอไอลำโพงเนี่ยไอรูลำโพงเนี่ยใกล้ๆตรงนี้นะฮะเลียวเลียวโกะ โอเค อัพไปเลยสองขั้นครับผม ที่เหลือก็อัพ speed ต่อครับผม โอเคตัวเงินเราพอแล้วครับ ไม่อัพแล้วครับ เดี๋ยวอัพไอจังอีกขั้นหนึ่งแล้วก็พอแล้วครับ เราอัพไอจังแล้วผม โอเค กดเยสได้ไหม กดไม่ได้ โอเค รอครับ รอกดเยสตอนนี้ก็ชิวๆแล้ว สบายๆ กดเยสได้ไหมอ่ากดได้แล้วผม อัพริโก้ต่อเลยครับผม แล้วก็อัพอ่าคูลเลอร์ต่อเลยครับผม มันจะตึงๆหน่อยนะครับ ใครใครกลัวจะเข้าบ้านก็เอาแค่คูณหนึ่งคูณสองพอครับ อ่ะต่อไปวางโนดำตรงนี้นะฮะ โอเค กดอัพสองขั้นพอครับ โนดำตรงนี้นะฮะ อัพแค่สองขั้นพอครับ เนี่ยตรงนี้ครับผม โอเค พอครบแล้วก็ เรามาอัพคูลเลอร์ต่อครับผม ตั้งเหลือตั้งเหลือ อัพคูลเลอร์ต่อ โอเค กดเย็นเลยครับผม คูณสามเลยครับผม อ่ะ อัพเลี้ยวโกะอีกคันหนึ่งครับ คันสุดท้าย โอเค ตั้งเหลือก็อัพไปนี่ต่อครับ คูลเลอร์ กดเย็นได้ไหมกดได้ โอเค ต่อไปเราอัพโกโจเลยครับ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แม็ก แม็ก แม็กยูนิค โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เราอัพคูลเลอร์ไปให้หมดก่อนแล้วก็ได้ คูลเลอร์หมดยัง โอเค หมดแล้ว เอาตัวนี้ยังไม่ตัน แล้วก็อัพโกโจไปเลยครับผม อัพโกโจไปเลย เดี๋ยวรอขายโนดำนะฮะ เดี๋ยวให้มัน slow บอสก่อนแล้วเราก็ขายโนดำทิ้ง ดูเช็คเช็คดูคูลเลอร์นะครับว่าอัพตันหมดหรือยังครับ พยายามดูด้วยว่ามันปล่อยลูกน้องออกมาหมดหรือยัง เช็คดูก่อน โอเค ปล่อยมาออกมาหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวขายโนดำออกหนึ่งตัวนะฮะ มาวางโกโจต่อ โอเค เดี๋ยวเราจะทำ buff หยุดนะฮะ เดี๋ยวรอบอสเดินใกล้มาถึงก่อน ถ้าตังเหลือก็ขายโนดำทิ้งไปเลยครับผม ขายโนดำทิ้งไปเลย อืม เดี๋ยวเราจะไปอัพโกโจกัน ขายโนดำทิ้งไป มาวางฝั่งนี้ น่าจะได้สักสองตัวแล้วมั้ง โอเค ได้ประมาณสองตัว วางเผื่อไปเลยแล้วกัน โอเค ต่อไปเราทำ buff หยุดนะฮะ ดูก่อนมันมาถึงยัง โอเค ถึงแล้วผม ทำ buff หยุดเลยครับผม ถ้าใครมือไม่ไวก็เล่นแค่คูณสองพอนะครับ ไม่ต้องคูณคูณสาม เพราะว่ามันจะมีช่วงแบบเฉียดเข้าบ้าน อยู่อยู่ประมาณสองสามรอบแล้วครับ เนี่ยก็เล่นคูณสองไปไปไปก่อนแล้วกัน แต่ถ้าใครมือไวก็เล่นคูณสามได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับ รอให้มันมาอย่างเดียว คือมันจะ มันจะพลาดตอนต้นเกมครับ ต้นเกมพยายามวาง cooler ให้ให้ตรงมุมนี้นะฮะ เนี่ยพยายามดูก็ได้เนี่ย ดูดูตรงที่มันเป็นดอกไม้เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงโบเนี่ย แล้วก็วาง cooler ตรงนี้นะครับ ตรงมุมเนี้ย เราต้องเน้นนะฮะ ถ้าเกิดวางผิดมุมนิดนิดเดียวคือพลาดเลยครับ จบเลย ต้องเอาใหม่ แต่ว่าผมลองวางแบบเนี้ยมามาสามเกมแล้วก็คือผ่านนะครับ เลือดบ้านก็เหลือเท่านี้ครับ ประมาณสองพันกว่าๆเนี่ยครับ ใครที่ไม่มีพวกเลนเซอร์ก็เอาเรียวโกะมาได้ครับ อ่าเซตแรกผมได้อ่าลงคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้อันนี้คือเซตที่สองนะครับ ของคลิปนะฮะ มาดูกันที่ว่ามันจะผ่านไหม แต่คงผ่านเลยเพราะผมผ่านมาสามรอบแล้ว นี่ครับตัวเลี้ยวโกะมันตีวงกว้างแล้ววางเลี้ยวโกะให้วางตรงนี้นะครับเนี่ยดูดีๆมันจะมีช็อกโกแลตอยู่เนี่ยข้างๆเนี่ยวางให้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีช็อกไอช็อกโกแลตอยู่ข้างๆ ชิลแล้วผมชิวๆ ไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันจะตายแล้ว โอเคตายแล้วหนึ่งตัว ตายแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ก็กำลังจะกำลังจะตายครับผม อันนี้เลือดน่าจะเยอะสุด ใครกลัวไม่ทันก็เล่นแค่คูณหนึ่งพอครับแต่ถ้าใครคิดว่าใครมือไวก็คูณสองคูณสามไปเลยครับผม คูณสองนี่คือยังโอเคอยู่ครับถ้าคูณสามนี่คือต้องคนมือไวเร็วๆฮะ เห็นเห็นเมื่อกี้ไหมตอนตอนที่ผมวางอะถ้าถ้าคูณสามมันจะเก็บเข้าบ้านเลยนะฮะถ้าอัพเร็วแล้วก็ไม่ไม่ทันนะฮะ โอเคตายไปแล้วครับตัวที่สองตายไปแล้ว ตัวที่สามกำลังจะตายครับผม ตัวที่สามตายแล้วต่อไปเหลือตัวสุดท้ายครับผม ตึงจะจัด ยังไงก็ฝาก ฝากกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะใกล้จะ หนึ่งพัน แล้วครับผม โอเค จะตายแล้ว ตายแล้วครับผม ผ่านแล้ว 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 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
You know, you know you have to know.